ฮัลโหลทุกคน The Eater มาเจอร้านพิซซ่าโคตาระอร่อย Premium Craft Pizza พิซซ่าอิตาลีแท้ๆ สูตรแป้งโดดั้งเดิม 400 กว่าปี ปกติพี่เขาไม่โชว์นะ แต่วันนี้พี่เขามาโชว์ลีลาควงแป้งให้ The Eater ดูโดยเฉพาะเลย ร้านนี้จัดหน้าพิซซ่าให้แบบหนักๆ เสร็จแล้วก็เอาเข้าเตาอบกันไปเลยพิซซ่าหน้าฮอตฮิตเริ่มกันที่ Extra Cheese 4+1 เขาจัดเต็มชีส 7 ชนิดออกมาสีเหลืองสวยน่าทาน เนื้อแป้งบางกรอบแต่นุ่มกำลังดี แล้วก็ที่เอาเข้าเตาอบเมื่อกี้พิซซ่า Truffle Mushroom ร้านนี้ใช้ครีมทรัฟเฟิลสด สูตรเข้มข้นโรยด้วยเห็ดออริจิ เห็ดแชมปิญอง top ด้วยผัก rocket สดๆ ทานแล้วไม่อ้วนแน่นอน อาหารทานเล่นอย่างอื่นเขาก็มีนะ อย่างสปาเกตตี้เบคอน garlic chicken wings calamari เฟรนช์ฟรายตามมา say hello ความอร่อยกันได้ที่ร้าน Premium Craft Pizza ทั้ง 13 สาขาทั่วประเทศกันเลยนะจ๊ะ